เอ้าทำไมมันยังไม่ไปวะ
Let's มาแล้วพี่มาแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว
จะมาแล้ว
episode ที่3โมร็อกโก EP 1เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาพี่ผมชอบ stream เสร็จแล้วผมก็ไปตัดเอาใน YouTube อีกรอบนึง เหมือนพวกพี่เบียร์แต่ผมไม่ค่อยได้ตัดด้วยช่วงนี้ หาอะไรเล่นมาไปก่อนของฟาง แต่ว่าผม stream GTA V เหมือนมันจะมีปัญหาพี่
ไม่มีแล้ว
เหมือนมันเป็นลิขสิทธิ์อะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ
เราต้องเข้าใจศึกษาก่อนก่อนที่จะ stream
ใช่
การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง
ผม ใช่ผม stream เล่นๆไงผมไม่ได้อะไรอยู่ละมา
It's too quiet.
วันล็อกโค
We should never have come.
กด enter ก่อน enter
Enter ไปแล้ว
Let's grab what we can and get out.
จบแล้วคนแรกเลย
Find food. Anything.
Influencer
Oh, this is the end.
แชร์ นี่พี่เห็นปืนผมปะ พี่
ไหนวะ
ได้
Game over.
เออวะ
พี่อยู่ไหนอะ
ทำไมพี่ นี่
พี่โคตรเท่เลยอ่ะพี่มีกรอด้วยอ่ะ ไปแล้วพี่ชายบอกว่า เรา stealth ดีกว่า พอพี่
แม่งต้องเล่นแบบแต่งปืนก่อนไหมอ่ะพี่ต้องเล่นออฟไลน์แต่งปืนก่อน
อ๋อ มันมีปืนตรงเนี้ยพี่ผมเคยเห็นอยู่แถวๆเนี้ย
We have to help them.
มันมี ปืน drop เดี๋ยววิ่งหาของมา
The road is blocked. Museum is the quickest way through.
Come on, let's go.
แล้วพี่ชาย พี่ระวังไอ้กระโดดใส่นะ
Hello. We saw your crash. We're coming. Do you read me? Let's regroup and keep moving.
ลูกซองเหรอ
If it shoots, I'll take it.
โอเค ลูกซองก็โอเคหน่อย เหมือนกล่องปืนจะไม่ค่อยมีให้เลยอะ
Move on together.
Learn to aim!
เสียงบนลืมเลยพี่
เลย
One of them is hiding.
Someone's here.
มันปืนแล้วเหรอ เฮ้ยเพื่อนโดนเหรอ
หน้าต่างมาพี่หน้าต่างมาหน้าต่างมา
Give them strength.
อ๋อนี่เราเล่นกัน3 คนเหรอเนี่ย
อ่า ใช่พี่สามสาม
Eyes peeled.
สาม
There's a hider.
เฮ้ยไอ้นั่นมันไม่ขึ้นมาดิวะ ไป สองคน
Look at these paintings.
ไอ้เหี้ยนี่ แม่ง
Maybe one day they will leave paintings to commemorate our little suicide mission. We don't have time for this.
ล้มดิล้มล้ม
Loading fresh ammo!
ปืนแล้วนะลูกซองเหรอ
ลูกซองพกพี่ มันยิงโดนเพื่อนด้วยนะพี่
ใช่เลื่อนรถไง
ไม่ใช่ เพราะเราจอยกันผมลองยิงพี่มันจะขึ้นเลยนะมันเรายิงหัวซอมบี้
Hey, watch your shots!
One of them is hiding.
พี่ลองหลังลองหลังลองหลัง
Careful. There's one hiding.
เหี้ยโดนอะไรอ้วน
สวยนี่ปืนอะไรโอ้ Barrett
This looks loud.
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ Barrett พี่มี Barrett ตรงนี้นะ เนี่ย
เก็บไว้ก็ได้ไหม
Found a heavy weapon.
เก็บไว้ก็ตรงหลังอ่ะ โอ้ย
Put down that bomber!
พี่ทางนี้ลืมเลยอ่ะ
Throwing a grenade!
We need time. Stick together.
เสียงตีนมาเยอะจังวะพี่
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
Reloading!
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
พี่ฟังโอ้โหเสียงมาแบบ ทางไหนอะพี่ล่างขึ้นพี่ล่างขึ้นล่างขึ้น
ไม่ข้างล่าง
Take them out!
ข้างล่างข้างล่าง
มีพี่มีอยู่ สวย มีปืนอะไรให้เปลี่ยนนะพี่ไม่ให้ลูกซอง ไม่เอาลูกซอง
เยอะชิบหายเลย
ไม่เอาUMP ลูกซองดีกว่า สวย ห้องไหนต่อพี่
Forgive us.
ฝั่งผมไม่ขึ้นนี่หว่า
ตัวเปิดละ
ตอนนี้มีปืน UMP ลูกซองง่ายกว่าผมว่า ระยะมันดีกว่า
Move on together.
ไปพี่ชายตามมาหลังไว้แล้วพี่
มีเจอปืนแล้วเดี๋ยวเปิดก่อน
Searching stash.
ระวังผีนะพี่น้องผีนะ
ไอ้สกาวว่ะ
A lot better than nothing.
semi-auto พี่ไม่แรงมันแรงของมันอยู่แต่ว่า
If it shoots, I'll take it.
อ๋อมัน ไม่ออโต้ใช่ไหม
ใช่พี่ อันนี้มันไม่ลูกซองลูกซองมันตัวนี้
Learn to aim! I'm healed. A lot better than nothing.
โอ้ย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 
He's not hiding anymore.
ไอ้ ยี่นี่แม่งมา
Too close. Way too.
Sensor panel, in here!
I see a hider. Grenade going out!
ผมเปลี่ยนไปด้วยหนึ่งพี่ มันต้องเป็นลูกซองโดยเฉพาะเลย
If it shoots, I'll take it.
อันนี้วิ่งมาแล้ว
Not the Reaper! Throwing a grenade!
ลงไปแล้วพี่ ไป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  เปลี่ยนไอ้ที Barrett เหรอไม่เอา ฝั่งนี้ไม่ใช่
There's one hiding.
โอ้ยปืนเนี่ยปืน โอ้โหก็ชอบปืนนี้นี่ต้องปืนนี้สิ
เป็นไรพี่
Loading fresh ammo!
ไม่ใช่M4 อะไปไหนต่อวะ อ๋อเนี่ย
Found the creeper.
ไปไหนต่อวะเนี่ย
ฝั่งหลังไม่ใช่ฝั่งหลังเราฝั่งหลัง
อ๋อต้องมายืนตรงนี้ก่อน
ผีเป๋ง
Mowing them down!
พี่ไอโดดไอโดดมาไอโดดมา
จะอยู่ตรง เฮ้ยโดนระเบิดระเบิดแล้ววะ
If it shoots, I'll take it.
ลูกซอง สั้นลูกซองสั้นพก
ยักษ์มาพี่ยักษ์มายักษ์มา
I see a hider.
ไปสวย
Grenade going out! Friendly fire!
ไปฝั่งนู้นพี่มาให้เราไปฝั่งนู้น
Throwing a grenade! I see one of the loud ones!
ไป
มีลูกหมดลูกหมด
All that practice paid off.
โคตรมันเลยผมบอกเลยเกมเนี้ย
มันจริงนี่ผีแม่งดุเลย
เออมันเหมาะมัน พาขึ้นพาขึ้นพาขึ้น
Mowing them down.
ไปพี่ปะ
It's off. Now go! Get to the door!
ต้องให้เราไปไหนกันแน่วะ
We got a bull!
ยังอ๋อนี่เจอมาประตูนี้มาประตู
The big one's gone!
สวย ปะ ผมได้ลูกซอง8 รูพี่มา
ลูกซองอะไรวะลูกซอง8 รู
เฮ้ย4 รูดิเนี่ยผมถือเนี่ย
All that practice paid off.
เชี่ยโคตรแรง ดูดิ
ลูกหมดเลย
ป่ะพี่ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยซอมบี้แม่งมาลืมแน่ปะ ไม่ให้เราไปไหนวะทางนี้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 
รั่วรั่ว นี่ประตูนี้
stamina ผมหมดแล้ว
M16 มี M16
ไม่เอาพี่ semi-auto เวลา
ลูกซองเนี่ยลูกซองติดกล้องอ่ะ
นี่ผมมีซองอยู่
นี่แล้วนี่
3 รูพี่โคตรเท่อะ
ใช่เหรอ
นี่ลูกซองผมเนี่ย เฮ้ยหลังเข้าพี่หลังเข้า
Just hold on. Almost there.
ปะเฮ้ยมันมีเหมือนเสียงหนูเลยอะพี่
Anyone have Alex?
ไม่เอาอย่าไปยุ่งกับหนู
อ๋อทางนู้นเหรอวะ
งั้นนี่กัน
อีไม่มีลูกโม่เลยว่ะอีพี่ได้ลูกโม่ว่ะเท่ว่ะอีลูกโม่เออ
ใช่ ไหนอะ
เนี่ย
เชดแต่เสียงโคตรดังเลยลูกโม่
ลูกโม่แล้ว เออ
Stay sharp. Lurker nearby.
เออ
Careful. There's one hiding.
ตายซะ ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอา
stamina หมดแล้วอะ
โอ้ไอ้หลังเต็มเลยเจ็ดเป็ด stamina
stamina หมดแล้วพี่ชาย
Help me!
Swapping out!
เราต้องมาช่วยตานี่ต้องมีคันร่วงเนี่ยพี่มายังไง ตรงนี้มีปืนพี่ชาย
He's dead. Now let's go.
เราต้องไปเอานั้นมาก่อน ที่ตั้งระเบิดนี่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 
This might slow them down.
เออตั้งตรงไหนดีวะ
We can't
เพราะมันน่าจะมาสองฝั่งเลยแหละ
ตั้งก่อนตั้งก่อนแล้วค่อยกดก็ได้ตั้งก่อนก็ได้
What's your name? Svetlana?
เฮ้ยนี่คืออะไรวะ เฮ้ยเสียงปืนโคตรเท่อะ ดูดิพี่ได้ฟังเสียงปืนดิ
Why were you flying into Moscow?
เดี๋ยวพี่
A rescue.
We lost a team near Red Square.
พี่ไปไหนอะ
Forget it. They're dead for sure.
No!
They sent a distress call an hour ago.
แล้วใครมันโยนระเบิดเล่นวะ
ต้องเก็บแบบนี้
ยังไงข้างล่างมีเต็มเลยพี่มีกระเป๋าด้วย
Razor wire set. Defense kit.
ตอนนั้นจะขึ้นไปไม่ได้ละ
กล่องหมดแล้วนี่หว่า
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว ที่บนนี้ก็ได้นะ
นี่เลยก็ได้
ไอเขาเรียกอะไรนะตรงเรือพี่
เออต้องเล่นตรงเรือแหละ
งั้นเฉพาะตรง
จะได้กด
Razor wire on the ground.
เรือมีเส้นกระสุนเนี่ยพี่
ลุย มาแล้วมันมีกระสุนปะกระสุนมีใช่ไหมตรงนั้น
Loading fresh ammo.
ไม่มีพี่ไม่มีตรงนี้ไม่มีนี่ตรงนี้มันจะมีเนี่ย
กระสุนอยู่ตรงไหนวะ
ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อบนเอออยู่ตรงนั้นก็ได้
มาแล้วพี่ตีนมาแล้ววะขึ้นไปขึ้นไปเร็ว
โอ้โหมาแล้วนู่นไงนู่นนู่น
สามเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไปกิน ลม อ้ำอีก เม็ดหนึ่ง
Reloading.
อีกเม็ดอีกเม็ด
Mowing them down.
ปาดเลยแล้วก็
โอ้ยยิงมาได้ไงเนี่ยสัตว์ เจอ100 นัดขึ้นหน่อย
Loading fresh ammo.
ผมเปลี่ยนปืนเนี่ยผมว่า บูเลยบูเลยบูเลย
มันจะมาหมดเท่าไหร่สามรอบมั้งสองสามรอบ
Gunfire from the river.
Bumashkov, we're by the Kremlin.
ไอ้ปืนน่าจะยิงเล่นนะพี่ไอ้ปืนบอมอ่ะ
Swarms everywhere.
We're coming to you.
มันดันมาแน่พี่ข้างเข้าข้างเข้าข้างเข้า
Reloading.
มาไอ้สัตว์มาไอ้โจ้ โคตรมันนะพี่ดูเสียงกล่องผมปะ
ได้ยินอยู่
โคตรดัวกระสุนจะหมดแล้วพี่ พี่กันได้ก่อนกระสุนหมดแล้ว ผมรู้แล้วใครเล่นร้อยนัด ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ร้อยนัด
เฮ้ยลูกซองแม่งโคตรเท่เลยว่ะ
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้ไว้อ้วนมาเหรอ
ฝั่งไหนวะ ได้ยินเสียงพี่ไม่รู้อยู่ไหน
Mowing them down. Loading fresh ammo.
ทำไมเสียงปืนมาลั่นวะ
มีตัวเดินมาอยู่ข้างล่าง
ฝั่งนี้อะพี่ รอบนี้มันจะมาฝั่งนี้
มาแล้ว
มาแล้วพี่ลืมเลยครับเนี่ย
ที่เยอะว่ะฝั่งนี้เยอะว่ะ
มาดิน้อง มาเลย
Grenade going out.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่มาเต็มเลยอะ
มันมาอ้วกใส่กูอ้วกใส่กู
Reloading.
พี่เต็มเลย
เดี๋ยวก่อนพี่มืดว่ะ จอมืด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 
พี่กดอีก่อนพี่ต้องกดอี
เฮ้ย
For God's sake, keep them back!
หายละ พอพี่ต้องกดอีให้มันล้างออกอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ถ้าไม่งั้นมันจะเป็นซอมบี้
ทีมมาแล้วเนี่ยทีมทูรีพาว
พี่กระสุนจะหมดแล้ววะ
อ๋อมีรีพาวด้วยเหรอ
ใช่พี่พี่จะเกิดอีก41วิอ่ะ
Bumashka here. Street level by the museum. We see you.
ที่โคตรมันอ่ะ
Keep them off the chopper!
โอ้โหเยอะลืมเลยพี่
โคตรเยอะ
ตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ
โดนอ้วก
อยู่ไม่ได้แล้วตรงเนี้ย
เอ้ยเยอะจังวะดูดิเพื่อนลวกอ่ะ
เฮ้ยมีทหารมาช่วยอยู่ที่ข้างบนอ่ะข้างบนข้างบน
มาแล้วไอ้สัส
มาดิอ้วนอ้วนหนออ้วนหนออ้วนหนอ
อ้วนรั่วอ้วนรั่ว
<laughs> มีทหารช่วยเราด้วยพี่ข้างบนอ่ะนู่นอ่ะ
เออเจอแล้ว
Svetlana, are you alright?
มันจะมาอีกวะเนี่ย
อย่างลืมอ่ะ
I'm here.
เยอะจัด
เออมันต้องตรงนู้นใหม่ดิประตูนู้นอ่ะ
เดี๋ยวมันมาอีกรอบพี่หรือโอเคหมดแล้วหมดแล้ว
เอาจบแล้วนี่หว่าไอ้เย้ยแม่งไปล้มได้ไงวะ ไอ้สัส
ซองยิงอย่างมันพี่ตบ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 
ต้องเพิ่มเว้ยต้องเพิ่มพี่ว่าต้องเพิ่มประมาณ2กะโหลกอ่ะ
There is a chance
ถ้าเราเล่นไปมันจะยากขึ้น
I cannot leave them to die.
เรื่อยๆพี่
ใช่เหรออ๋อ
Father, you're a good
ใช่ถ้าเรา
มันเพิ่มไม่ได้ใช่ไหม
man.
ไม่ได้พี่ไม่ได้
มันต้องรอให้แบบ
ถ้าเราเล่นซ้ำด่านเดิมมันจะยากขึ้นเรื่อย
And you're a smart man, but you're lost.